สวัสดีครับ วันนี้ ช่อง ตำนานหนังเหนียวนะครับ อยู่กันที่วัดบางพระนะครับ หรือวัดหลวงพ่อเปิ่น จังหวัด นครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรี อยู่ติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวม แวะไหว้หลวงพ่อ อยู่กันที่กุฏิหลวงพี่ติ่งนะครับ วันนี้มีงาน มีพิธีครอบเศียรนะครับผม ค่าครูสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็จะได้วัตถุมงคล พร้อมพานนะครับ ต่อแถวนะครับ รอ ตามคิวนะครับ เนื่องด้วยปีนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็จะงด พิธีหน้าลานนะครับผม คือ ศิษยานุศิษย์ ท่านใดที่ยังไม่ได้ครอบนะครับ จะมีพิธีอีกวันหนึ่งก็คือวันที่วันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับผม สองห้าหกห้า ครับ ฝากติดตามช่องตำนานหนังเหนียวด้วยนะครับผม ครับผม สวัสดีครับผม ตำนานหนังเหนียว